สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุป2ตัวล่างในงวดประจำวันจันทร์ที่1ธันวาคม68นะครับ สำหรับ16พฤศจิกายนที่ผ่านไปก็ออก37นะครับก็ออกตรงนี้นะ37ปรากฏว่า ในตำแหน่งนี้นะครับ ที่ผมบอกว่า ไม่ค่อยมานะครับแล้วตำแหน่งนี้ไม่มาปรากฏว่ามานะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ 24-25 งวดด้วยกันนะครับสำหรับ ตำแหน่งนี้นะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งที่3นี้นะครับ 23-24 งวดด้วยกันนะครับปรากฏว่างวดนี้ เขามานะครับ ก็น่าเสียดายนะตรงนี้ก็สถิติก็หายไปนะครับและตรงนี้ตำแหน่งที่4จริงๆเขาก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าเขามานะก็ ที่พลาดเพราะพลาดไปตำแหน่งที่ว่าเขาไม่มานะ แต่ เลขต้องห้ามของเราไม่ได้พลาดนะครับ เห็นไหมครับ เลขต้องห้าม ก็คือ6187เนี่ยเขา ห้ามจับคู่กันเขาก็ไม่ได้จับนะครับเขามาจับฝั่งนี้เห็นไหมครับ เขาไม่ได้พลาดนะที่พลาดก็คือตำแหน่งที่เขาไม่มาเฉยๆนะครับ แล้วปีนี้นะครับก็เดินดีนะก็มีพลาดแค่3งวดตรงนี้นะครับเลขต้องห้ามนะครับพลาดไป3งวดนะนอกนั้นเขาก็เดินดีมาตลอดนะครับการเดินของเขาก็เดินในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับดีมากเลยนะครับเลขต้องห้ามจับกับเลขไม่ห้ามแบบนี้ นะครับถือว่าดีมากมีงวดเดียวเท่านั้นนะครับที่จับกันแบบนี้58แบบนี้นะนอกนั้นก็ เลขเบิ้ลก็ต้องขออภัยนะครับถ้าออกเลขเบิ้ลนะนอกนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะ งวดนี้ก็เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ37เลขต้องห้ามจับกันเองมาจับกับฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะก็เดินดีมากเลยนะครับ สำหรับตำแหน่งต่างๆสมาชิกก็ลองพิจารณากันเองนะครับ แล้วเลข ที่เป็นเลขเด่นนะครับ16พฤศจิกายนนะครับเลขเด่น16789เนี่ย7ก็เข้า7เห็นไหมครับ นะเข้า7นะผมจะให้ดูนะครับทั้งหมดก็22งวดด้วยกันพลาดไป3งวดนะ อันนี้คือเลขเด่นนะครับ เขาจะเข้ามาตลอดอันนี้ที่ไม่เข้าก็คือพลาดไปนะนอกนั้นก็จะมาตลอดมา2ตัวหรือมาตัวหนึ่งนะแต่เขาจะมานะครับอันนี้ก็พลาดเป็นงวดที่2พลาดเป็นงวดที่3งวดนี้16789เห็นไหมครับ เขาก็มา7อย่างที่ได้บอกไปนะครับ การที่มา2ตัวก็งวดนี้มี8 7มา2ตัว1 2 3 4 5มา6ครั้งนะครับจาก22งวดนะ งวดนี้เลขเด่นก็คือ3 4 5 7 8 9นะครับ ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับโอกาสที่จะมา2ตัวก็มีครับแต่ว่าก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ตามนี้นะเขาก็มาตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะ ส่วนตรงนี้ นะครับผมได้ทำเพิ่มเติมมานะครับก็ต่อไปนี้ก็จะจับคู่แบบนี้ให้นะครับจะจับไล่ลงไปแบบนี้นะครับอย่างงวดเนี้ย ที่ผมได้บอกไปเลขต้องห้ามเขาไม่พลาดนะเวลาจับก็จับกันแบบนี้นะครับก็จะได้7337ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมาทำทีหลังนะครับมาทำทีหลังเพื่อจะให้รู้ว่าผมจะทำงวดต่อไปเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับเลขต้องห้ามของเรา8 7 3 2 6ห้ามจับคู่กันนะงวดนี้ลักษณะก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับเลขต้องห้ามจับกันเองให้มาจับกับฝั่งนี้นะครับตอนนี้แนวทางของเราก็เดินดีนะครับ สำหรับ2ตัวนะโอเคเรามาดูกันครับ ก็จะจับไปเลยนะครับก็8อะไรครับ80 81 84 85 89ไล่ไปนะครับทุกตัวนะครับก็จะได้แบบนี้นะ ตำแหน่งตรงนี้กับตรงนี้ที่1ที่1ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่77 78งวดแล้วนะครับก็พลาดไปอยู่แค่ 2-3 งวดเองนะครับก็คืออะไรครับ80ตรงนี้ก็คือเขาจะไม่จับกันนะครับและตำแหน่งที่2ตรงนี้กับ3ตรงนี้เขาก็จะไม่จับกันก็คือ74นะครับก็เหมือนกันนะครับ77 78งวดนะครับ ก็มาแค่ 2-3 งวดเองถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะครับ อันนี้เราเริ่มทำตั้งแต่พ.ศ. 2565 นะครับเริ่ม16 สิงหานะ ที่ว่าเนี่ยนะครับก็ถือว่านานพอสมควรนะ การจับ ข้อเลขตามนี้นะครับก็ไปกลับกันเองนะครับไปดู สถิติ นะครับ เราก็ลองไปดูนะครับว่ามันยังไงนะครับตัวไหนออกแล้วบ้างยังไงนะครับ ข้อมูลตรงนี้จะสิ้นปีแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่มาเนี่ยเขาจะไม่มาเลยเนี่ยอย่างท้าย9เนี่ยเขาก็จะไม่มานะครับเห็นไหมครับ อันนี้หลักหน่วยเนี่ย ปีไหนถ้าเขาไม่มาเขาจะไม่มานะครับเห็นไหมครับ อันเนี้ยท้าย5ปี67เขาก็ไม่มาเนี่ย8เขาก็ไม่มาเห็นไหมครับ อันนี้จะสิ้นปีแล้ว9เขาก็จะไม่มานะครับอันนี้ตามข้อมูลนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ หลัก10ถ้ามาก็อาจจะมาแค่ตัวเดียว นะอย่างมาตัวเดียวนะอันอย่างปี66เนี่ยเห็นไหมครับเขาไม่มา65เขาก็ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นปี2568เนี่ยหลัก1กับหลัก4เนี่ยยังไม่มานะครับ ก็อาจจะเป็นทั้ง2หลักไม่มาเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ให้สมาชิกลองพิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งต่างๆนะครับข้อมูลตรงนี้นะ ตอนนี้ข้อมูลเลข3ตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16งวดนะครับตอนนี้เขายังไม่มา16งวดก็คือ3ผมได้ทำกากบาทเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลที่เขาไม่มานะ ตำแหน่งตรงนี้ ที่4ปกติเขาจะไม่มานะครับหลังๆก็จะพลาดบ่อยนะแต่ก็ขอบอกเอาไว้ก่อนว่าเขาจะไม่พลาดติดต่อกันจะไม่มีแบบติดต่อกันนะ ตรงนี้ก็จะไม่ติดต่อกันผมก็ได้ทำตำแหน่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วสมาชิกก็พิจารณากันเองนะครับถ้าจะนำไปใช้นะจุดตำแหน่งต่างๆผมได้บอกไปแล้วนะครับแล้วคราวนี้เราก็มาดูตรงนี้กันนะครับ เลขเด่นได้บอกไปแล้วนะครับว่า22งวดนะครับพลาดไป3งวดแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางใช้ได้นะครับ แนวทางนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ1678 16789งวดนี้3 4 5 7 8 9อีกตัวหนึ่งขออภัยด้วยนะครับ นี้ตัวหนึ่งนะ3 4 5 7 8 9นะครับตามนี้นะ แล้วเราก็มาดูนะครับตรงนี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างก็มี87นะครับ87เลขเด่นตรงนี้ก็มี87ผมก็จะกา ดอกจันไว้ให้นะครับ87ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ มีอะไรครับ0 1 4 5 9 4 5นะครับ4 5 9ก็จะมี9เพิ่มมานะครับเมื่อสักครู่นี้นะขออภัยด้วยนะครับ จะมี9เพิ่มมานะ4 5 9แต่คราวนี้4มันอยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่มานะสมาชิกก็พิจารณากันเองนะครับอาจจะไปตรงกับเลขเด่นของสมาชิกก็ ลอง พิจารณากัน นะครับจะนำไปใช้ยังไงก็นะโอเคตามนี้แล้วกันนะครับ เลขเด่นเขาจะมาตลอดเลยทั้งปีนะครับก็พลาดไปแค่3งวดที่ผมได้บอกไปนะครับผมก็ได้ทำเครื่องหมายดอกจันเอาไว้แล้วว่า เลขเด่นอยู่ตรงไหนนะ โอกาสที่เขาจะมา มีสูงนะครับผมได้ทำตำแหน่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไปใช้นะครับเราก็ดูแถวนะครับ8นะเราก็ดู8มีอะไรบ้าง7มีอะไรบ้างนะครับ5กับ9เห็นไหมครับ เราก็ดูตำแหน่ง นะครับ ในที่นี้นะครับ374เนี่ยมันก็คือเลขเด่นเหมือนกันนะสมาชิกก็ลองพิจารณากันดูนะครับแต่ผมจะทำไปตามแนวทางนะก็คือไม่ได้ทำเครื่องหมายกากบาทเอาดอกจันเอาไว้ให้นะครับก็ตามนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสมาชิกพิจารณากันเองนะครับใช้วิจารณญาณนะครับ ที่ผมทำแบบนี้ให้เพื่อจะได้เข้าใจขึ้นนะครับเขียนตัวเลขลงไปเลยนะแล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะ1ตำแหน่งที่1ห้ามจับกันที่2กับที่3ห้ามจับกัน นะแล้วตำแหน่งต่างๆมันไม่ค่อยมาเราก็พิจารณากันเอาเองนะแต่ข้อมูลสำคัญที่สุดเลยนะครับก็เป็นแนวทางที่เดินดีมากนะฝั่งนี้จับกับฝั่งนี้ไม่ต้องห้ามจับคู่กันให้มาจับกับฝั่งนี้ นะครับ โอเคนะ และตอนนี้ผมก็กำลังหาข้อมูลใหม่เพิ่มเติมนะครับก็คือเลขที่มัน ห้ามจับคู่กันเพิ่มเติม มาให้ทีหลัง นะถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับก็รอก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวเอาแนวทางตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะสมาชิกมีเลขเด่นของตัวเองก็ คัดไปนะครับตามที่ผมได้อธิบายไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับ2ตัว นะครับ งวดประจำวันที่1ธันวาคมขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านโชคดีครับ